ตอนฝนตกฟ้าร้องฟ้าผ่าที่บ้านต้องถอดปลั๊กไฟ ถ้าฟ้าไม่ผ่าลงบ้านเราอ่ะไม่ต้องถอดก็ได้ แต่เราไม่รู้ว่าจะผ่าเมื่อไหร่แค่นั้นเอง ไฟบ้านเราเนี่ยคือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ต่ออยู่กับทีวีใช่ไหมทีวีมันก็จะไปแปลงแรงดันอะไรของมันข้างในเป็นแสงสีเสียงในทีวี การที่ฟ้าผ่าใส่ระบบไฟฟ้าสักที่อาจจะทำให้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เรามันขึ้นไปเป็นพัน สองพัน ห้าพัน หมื่นหนึ่งแค่เสี้ยววินาทีนั้นแรงดันมันสูง มันก็เลยทำให้ฉนวนในทีวีเราได้จากเราไป เกิดการไหม้ของ ไอ ซี ชิปตัวเล็กๆ มีตัวใดตัวหนึ่งไหม้ไปไฟสูงขึ้นชั่วพริบตา มันก็เลยทำให้ทีวีจากเราไป ถ้าบ้านคุณมีสายกาว คุณก็จะอุ่นใจได้ระดับหนึ่งว่าโอเค ก็คือปลอดภัยจากการโดนฟ้าผ่าได้ ไม่ต้องไปถอดปลั๊กที่กรุงเทพไม่ต้องห่วงเนี่ยเรามีอาคารสูงอยู่รายล้อมเต็มกันไปหมดเลย เขาออกแบบไว้ให้ฟ้าผ่ามันผ่าไปในที่ที่ถูกที่ควรเป็นหนึ่งเหตุที่ในเมืองดีกว่าต่างจังหวัด ถ้าเป็นบ้านชาวบ้านสร้างเองอันนี้เริ่มน่ากังวลนิดหนึ่งมันจะมีช่างบ้านๆมีช่างไฟ มีช่างไฟมืออาชีพ แล้วก็มีวิศวกร เราไม่รู้ว่าไอ้ที่เขาทำเนี่ยมันทำถูกต้องตามกฎหมายตามมาตรฐานการไฟฟ้าหรือเปล่า เขาได้ออกแบบสายกาวมาให้เราไหมถ้าไม่มีเนี่ยบ้านที่สร้างมา ห้าสิบ ปีที่แล้วเนี่ยคิดว่าเราน่าจะไม่เหลืออุปกรณ์แล้วล่ะ <laughs> ก็น่าจะไปกันหมดแล้ว